สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้น้องตาตาก็พามารู้จักกับแฟนช่องของน้องตาตานะคะ ช่องตาตา Variety ช่องดีมีประโยชน์ค่ะ เขาเป็นนักเล่นกีตาร์เลยนะเนี่ย เปล่าค่ะ เขาเป็นพ่อน้องตาตาเองค่ะ
จะมาในเพลงอะไรคะ
เขาแบบ อืมไม่รู้ค่ะ เชิญมาฟังจากคุณพ่อได้เลยนะ
โอเค
ให้น้องๆทายนะคะว่าเป็นเพลงอะไรเนาะ อืม
วันส่งใสฉาดแสงลงมาทาบทาทิวทุ่ง มันโรยหมุนโปรยกลิ่นตุม
ยิ้มยิ้มหวานหวานให้คุณผู้ชมได้ไหมคะ
ดอกฟางหอมลอย ดอกหญ้าดาวับวาวทางเกลื่อนเหมือนดังหยาดพลอย นิดต้องน้อยเรามานีร่วงพลูพระพลา จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแสนไกลก็ม
ถ้าน้องๆทายไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ น้องๆจะสามารถรู้ได้เพราะว่า
ีถึงถิ่น ได้
ตอนท้ายคลิป
แผ่นดินที่เราจากมา
เราก็จะมีการบอกเพลงด้วยนะคะ
เนิ่นนานแสนนาน ดอกหญ้างามงดงามดังก่อนเหมือนร้อนล่วงราน แดดร้อนดินแรงลมระงมแผ่วผ่านลงนาป่าเขา
ร้องดังๆหน่อยค่ะ
กายใจเขาโหมแรงไฟหัวใจแรงเรา ยิ่งสร้างยิ่งทำระกำหนักเบา ดิ้นรนหนทาง เจ้ามิ่งขวัญยิ่งวันยิ่งเดือนยิ่งเลือนยิ่งลาง ทอดทิ้งทุ่งร้างวันและวันผ่านเลือนเหมือนเดินทางไกล ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาทาบทางวันใหม่ รวมจิตรวมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าภัยร้อยพัน นิ่ง นั่นคือทานตะวัน แสงแรงฝันบารวีตะวันสีทอง ใส เจิดแสงแรงฝันเราระวีตะวันสีทองผ่องใส เจิดแสงแรงฝันเราระวีตะวัน สีทองผ่องใส
สรุปเป็นเพลงอะไรคะ
ทานตะวันค่ะ ร้อนปาก ร้อนปาก มาก
ทานตะวันร้อนปากเหรอคะ
ค่ะ เคยทานตะวันไหมล่ะคะ
เคยทานแต่เม็ดดอกทานตะวันค่ะ
โอเค จบแล้วค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชม
สำหรับวันนี้น้องตาตาก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง และอย่าลืมกดกระดิ่งของนักเล่นกีตาร์คนนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย